สวัสดีครับพบกับผมนนท์เกมเมอร์นะครับ วันนี้มาเจอกับเกม Agar.io มันเริ่มเล่นกันเลย
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยว่า
เออ
ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉัน
งงเลย เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อยู่แล้ว เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้
กินเลย เย้ เดดพูลสู้ตาย ทีมไทย มั้ง ถึงจะพิมพ์มั่วก็เถอะ ไปเลย ไปเลย ว้าเจอตัวใหญ่ เออ ไปเลย ขึ้นไป น้องสาว
ฉันกำลังละลาย
เงียบเงียบ เฮ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวนิด มดมีฤทธิ์นะดู อู้หู ตัวเบลิ่มเลย อู้มดตัวน้อยตัวนิดหนีแล้ว เฮ้ย ตายแล้ว มาเริ่มใหม่กัน เป็นปัญหาแบบนี้อีกแล้วนะครับ อ๋อ เข้าใหม่ เข้าใหม่ ขอเปลี่ยนชื่อกัน ทีม อย่าบอกนะว่านั่นไง ทีมไทยเปลี่ยนใหม่ ทีมไทย เริ่มแล้ว ไปเลย อืม ลูกใหญ่กันทั้งนั้นเลย โอ้โห ตัวนี้ อู้หู ตัวเบ้อเริ่มเลย อุ้ยเจะตัวมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์น่ะดู แต่ที่จริงมันก็ใหญ่กว่าเรานะครับ แต่ว่าได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ my god ถึงกับกรี๊ดแตกเลยทีเดียว อย่า อย่า เราจนมุมแล้ว เฮ้ย เออ อืม ดูนะครับว่าเรา อันดับที่เท่าไหร่ อันดับที่สิบ อาจจะดูไม่ชัดไปไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยเอ้ย โดนกินไปแล้ว บ่เป็นอย่างเด้อ ขอเปลี่ยนสกินก่อนนะครับ อ่าฮะ ไม่ได้อีก ไม่เป็นไร ว้าว อ่าเราจะเพิ่มตัว บูม เยส ฉันรักเธอ โอ้ กินมาเลย ยำ อร่อยจัง <laughs> หุยมดตัวน้อยตัวนิดมดมีไม่ไม่มีฤทธิ์น่าดู หุยน้องสาวบ่ดอโห ไม่ทันเห็น อุ้ยมดตัวน้อยตัวนิดมาโดนใส่เราแล้วนะครับ โอ้โหรอบนี้กินรัวๆ โอ้โหสกินแกะ ยำอืมอร่อยเลย โอ้ยตายแน่ๆโอ้โห โอ้ตัวนั้นโอ้โหอย่าตายอย่าตายนะครับอืมอย่าตายอย่าตายโอ้โหตายไปแล้ว ตายได้ไง ข้าไร้ความสามารถ อ่าฮะ มีสกินอะไรไหมครับเนี่ย โอ้โหคนนี้หน้าตาคุ้นๆ แต่น่าจะไม่ใช่คนที่เราคิดไว้ อืมรอดีใช้สกินนี่แหละ โอ้โหต้องซูมเข้าไปใกล้ๆโอ้โห โหขึ้นเลย ตายแล้ว ตายแล้ว ฉันหิวเธอฉันหิวเธอ สกินออกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยกะโหลกกะโหลกกะโหลกถ้ารอบนี้ตายผมจะเลิกเล่นเลย เฮ้ยอย่าอย่าเพื่อท่านผู้ชม อ่าอีกรอบก็แล้วกันเอาไปเลยไปเลยเอาไปกลับเลยเออเอาเฮ้ยเยอะไปด่า เฮ้ยอย่า งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ